안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันกับเรื่องของ BABYMONSTER ที่ตอนนี้เด็กๆเบมอนนั้นเดินทางถึงเกาหลีใต้แล้วเรียบร้อย กลับมาอย่างปลอดภัย และก็กลับมาพร้อมกับ Energy ที่ดีเหมือนเดิม ที่สนามบินในวันนี้เนี่ยเด็กๆทุกคนนะครับมาพร้อมกับลุคชิลๆเลยที่พร้อมจะพักผ่อนเต็มที่ตั้งแต่อยู่บนเครื่องกันเลยทีเดียว เพราะว่าลุยงานกันมาหนักมากนะครับ เล่นคอนเสิร์ตที่ Summer Sonic เนี่ยใช้ทั้งพลัง ใช้ทั้งแบบทุกอย่างที่มีในร่างกายเลย มันก็เลยต้องต้องแบบพักผ่อนให้เต็มที่เหนื่อยมามากทำงานมาหนักขึ้นเครื่องปุ๊บเราเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยใส่หูฟังแล้วหลับกัน enjoy กับการ sleeping สุดๆนะครับกลับไปถึงห้องกลับไปถึงหอพักเนี่ยกินอะไรที่อร่อยอร่อยให้เยอะๆ แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่เลย เพราะว่ายังมีอะไรอีกมากมายให้ BABYMONSTER ต้องทำหลังจากนี้นะครับแถมยังใกล้ถึงเวลา comeback อัลบั้มใหม่แล้วด้วย นับถอยหลังไปทุกทีทุกทีทุกทีเด็กๆก็น่าจะซ้อมกันอย่างหนักเลย และในวันนี้เนี่ยการกลับมาของ BABYMONSTER ก็มีสื่อมวลชน รวมไปถึงแฟนคลับเนี่ยไปรอกันเยอะเลยทีเดียว การแต่งตัวนั้นแฟนๆก็แซวกันนะครับว่าตอนไปเนี่ยแต่งตัวแบบจัดเต็ม feel โคตรแฟชั่นพอกลับมาปุ๊บแต่ละคนเนี่ยโอ้โห เน้นสบายไว้ก่อนขอให้ใส่แล้วสบาย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนั้นจะเป็นยังไงไม่สน เพราะว่าความสวยเอาชุดอยู่ ไม่ว่าจะชุดไหนก็ตามจะเป็น hood เฉยๆ จะเป็นชุดวอร์มหรืออะไรก็ช่างเบมอนสวยมากเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยแทบจะหน้าสดขึ้นเครื่องกันแล้วพาริตาก็ใส่แมสใส่แว่นกันแดดเอยน้องแคนนี่เนี่ยก็ใส่ hood คลุมหมดนะครับอาฮยอนมาแบบ boy ๆเลย ใส่หมวกด้วยโรร่าของเราวันนี้สวยเป็นพิเศษเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่หูฟัง all black ทั้งตัวอาสาเองเนี่ยก็เลิศๆตามสไตล์ต่อให้จะเป็นวันชิลๆแต่ก็เป็นความชิลแบบเลิศๆพี่ใหญ่รุกะนั้นมาแบบเสื้อกล้ามกระเป๋าแดงใส่แว่นกันแดด เดิน keep cool มาเลย แต่ละคนก็คือสวยในแบบฉบับของความชิลนะครับ ถึงห้องปุ๊บ พักผ่อนเต็มที่ และกลับมาเจอกันใหม่ในงานต่อไป ยังไงก็รอเป็นกำลังใจให้กับ BABYMONSTER กันนะครับทุกคน ส่วนใครเนี่ยที่ได้เห็นลุคบินกลับที่เกาหลีแบบชิลๆของเบมอนแล้ว ชอบลุคไหนของใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ลุคไหนที่คิดว่าโอเค เราสามารถเอาไปเป็น reference ในการแต่งตัวชิลๆบินข้ามประเทศบินข้ามจังหวัดเนี่ยคอมเมนต์มากันนะครับว่าชอบลุคไหนของใครกันมากที่สุดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ 안녕.